ครับเมื่อท่านเข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมเข้าไปกดติดตามช่องทัส ไทยบ้านครับอยู่ซ้ายมือนะครับผม กดติดตามเสร็จแล้วมันจะขึ้นรูปกระดิ่งนะครับผมให้กดไปที่รูปกระดิ่งด้านขวามือนะครับแล้วก็กดแจ้งเตือนทั้งหมดนะครับผม ทุกท่านจะไม่พลาดการติดตามช่องทัส ไทยบ้านนะครับผม
สวัสดีครับ พบกับทัส ไทยบ้านนะครับมื้อนี้ทัส ไทยบ้านนะครับพาท่านผู้ชมนะครับ มาตำบลสระคูนะครับผมอำเภอสุวรรณภูมิครับจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผมตอนนี้ผมก็อยู่กับคุณพ่อมูลนะครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ เดี๋ยวเสมาเบิ่งแปลงผักคุณพ่อมูลนะครับ ตามผมมาเลยครับนี่ครับแปลงผักครับนี่ครับ นี่ แปลงผักของเรานะครับ โอ้สุดยอดเลยครับคุณตา ป้าแปลงผักอันนี้ผักยังครับนี่ครับ
ผักกวางตุ้งครับ
ผักกวางตุ้ง
ครับก็เป็นผักกาดดอก
ผักกาดดอกเนาะ
ครับ
โอ้อันนี้ปลูกโดนไหมครับปลูกตั้งแต่เมื่อไหร่
ปลูก ประมาณสองอาทิตย์ได้ละ
สองอาทิตย์แล้ว
ครับ
อืมสองอาทิตย์แล้วสองอาทิตย์ก็สิสิบห้ามือยี่สิบมือเนาะ
ยี่สิบมือละครับประมาณยี่สิบมือละ
แม่นบ่ครับ อืม อันนี้เขาเอาหยังมาเฮ็ดปลูกจังไดครับเอาเมล็ดมาหว่านหรือ
ได้เก็บดอก เอา
ขุดหลุมเป็นร่อง
เบี้ยมันเบี้ยมัน
เป็นเบี้ย
ครับกาเบี้ยนั่น
อ๋อกาเบี้ยอ๋อตัวนี้แม่นบ่
ครับ ครับ
แปลงนี้ท่านผู้ชมครับ
แป้งนันกา
กาเบี้ยครับ
แป้งนันกาเดี๋ยวลกเอามาปลูก
อืม อ๋อกาลกลกมาปลูกแปลงนี้
ครับ มองละต้นสองต้นไป
อืม ปลูกกาเบี้ยนะครับ
พอมันขยายขันบ่ปลูกมันก็
ยางมาครับยางมาครับ
บ่ใหญ่
ตามมาเรามาเรื่อยๆครับ โอ้ อันนี้เฮาเฮาส่งตลาดอยู่ไสครับ
ตลาดสุวรรณภูมินี่ละ
ตลาดสุวรรณภูมิเฮา
ครับ
อยู่อยู่ในอำเภอสุวรรณภูมิเฮาเลยบ่ครับเป็นเป็นตลาดสด
อยู่ใน ตลาดวัดเหนือ
อ๋อตลาดวัดเหนืออำเภอสุวรรณภูมิเฮาครับท่านผู้ชมครับ
ครับ ครับ
นี่ครับของพ่อมูลเนาะ
ครับ
อืม
นี่ผักกาดดอกอันนั้นผักคะน้า
วันนี้พักหน้าเดี๋ยวมาเบิ่งพี่ครับท่านผู้ชมครับ นี
กลางนั้น่กับบักตัว
นี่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 
ผักคะน้า
สวยงามสวยงามครับมาเบิ่งครับ โอ้นี่ครับขนาดของเฮาครับ สุดยอดเลย โอ้อันนี้ปลูกได้ยักมือแล้วคุณพ่อมูล ตัวนี้ปลูกได้ยักมือแล้วครับ
ประมาณสิบห้าสิบหกหมื่นนี่ละ
สิบหกมือ
ครับ
นำมือได้เลยเนาะ
ครับ
อ๋อเราปุ๋ยเฮาเฮาใส่จังไดครับปุ๋ยนี่
ปุ๋ยก็ใส่ ปุ๋ยยูเรียแน่ครับ
อืม
ขี้หมู
ขี้หมู
ครับผสมกัน
ยูเรียกับขี้หมู อ๋อเราเฮาเฮาหดน้ำจังไดครับหดน้ำ
หดก็
เอาเอาหยังหด
ใส่ เครื่องใส่สายยางฉีดเอาเลย
เอาสายยางโอ้สายยางนั่นบ่ครับ
นั่นสายยาง
อ๋อใส่สายยางฉีดแล้วเลย
สูบมาแต่หนองผลละ
อืมนี่ครับ เดินมาดูครับเดินมาดู ตามมาดูเลยครับกล้องแพนตามมาดูเลยครับ โอ้งามเลยงามเลย ถ้าแม่ค้าเขามารับมารับอยู่นี่เลยบ่ครับหรือจังได
ไปส่งเขาเอา
ไปส่งเขาเอา
ครับ
อ๋อ
เฮ็ดยามมื้อเช้ายามมื้อแลงจัง
ส่งตลาดสดอัน
ครับ
สวนภูมิเฮาแม่ค้าเฮานี่บ่ครับ
ครับ เขาไปขายยามมื้อเช้าเอา
อืม ครับ แต่ว่า
ไป
เขาเขาว่ามารับถึงสวนบ่ครับหรือจังได
บ่บ่ให้มาหับดอกมันมีเวลาไปส่งเขาอยู่
โอ้ อืม
แค่เฮามัดแล้วก็ไปส่งเขาบ่ได้ส่งเป็นกิโล
ครับ อืม อืมอืมเดี๋ยวเราเดินดูรอบๆเลยครับเดินมาเลยครับ ว่าไม่หอดอันพักอันเนี้ยก่อน
ผักอัน อัน <laughs> กะเพรา
ไปตู้เอ้ยกะเพราโอ้นี่กะเพราหอดกะเพรา
กะเพรา กะเพราผักบุรพา
อืม
นั่น
นั่นนะครับโหระพาครับท่านผู้ชม
ผักครับอันนั้น
อยู่ทางหลังครับทางหลังเป็นแปลงเลยครับ
นางหลักทั้ง ทางผลผักนางหลัก
เต็มเลยครับเป็นแปลงเลยครับ นี่ครับ ตามมาเลยครับตามมาเลย <coughs> โอ้สุดยอดเลยครับสวนอันนี้จักไรครับที่เขาปลูกนี่เป็นผมว่าเป็นไรไรไรหนึ่งบ่
ไร่หนึ่งละ
หนึ่งไร่นะครับท่านผู้ชมครับ
ประมาณไร่หนึ่ง
นี่ครับหนึ่งไร่นะครับสิปลูกคะน้านะครับ
ปลูกคะน้าปลูกถั่วปลูกข้าวโพดนำกันน่ะไร่หนึ่ง
ปลูก คะน้าถั่วข้าวโพด โอ้นี่ครับข้างถั่วครับ
ประมาณไร่หนึ่ง ละ
อืม มีข้างถั่วพร้อมเนาะ เอามาเบิ้งครับมาเบิ้ง นี่ข้างมา อันนี้ยังนี่ครับนี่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 มะแมนถั่วแท้นี่
แตง แตงกวา
แตงกวา
ครับ
อืม นี่ครับ แตงกวา แต่เรากำลังกำลังปลูกเนาะ อืมครับแตงกวาครับแตงกวาเข้าไปดูเลยนะฮะ
ท่านเป็นหน่วยดอก
แตงกวาครับ นี่ท่านผู้ชมผมจะให้เบิ้งให้เบิ้งไอ้คางนะครับมันจะเป็นคางนะครับ นี่ครับเป็นคางคางแตงกวา
เป็นตะข่าย เป็นตะข่าย
อื
<laughs>
ม นี่ครับ คางแตงกวาเนาะ อ๋อ สวนผัก อันนี้อันนี้จะเป็นบักทั่วเบอร์เล่แม่นบ่ครับ
ถั่วกับข้าวโพดทางพุ่น
อืมบักทั่ว
ส่วนนั้นอ้อมไปทางนั้น
โอ้อันนี้จักแถวนี่ครับบักทั่วห้อง
สิบเอ็ดแถว
สิบเอ็ดแถว
ครับ
โอ้ ครับท่านผู้ชม สุดยอดเลยนะครับหนึ่งไร่นะครับหนึ่งไร่ สิบเอ็ดแถวนะครับเดี๋ยวเราเดินมาทางขางกันเลยครับเดินไปเบิ้งเรื่อยๆครับ ให้พอมุ่นเดินตามเลยครับ เดินเดินเลยครับเดินเดินน้ำหนาเลยครับ มาเบิ้งครับเขาเอาสายยางหัวเอาเดี๋ยวน้องอยู่เนาะ
สายยางหดกับ
ลากสาย อืม
เครื่องสูบ
สูบสูบจากไหนครับจากน้องนี่บ่
สูบจากน้องนี่ละ
อันนี้น้องยังครับเขาเอิ้น
น้องบัว
น้องบัว
ครับ
โอ้เนี่ยเป็นน้องบัวครับ
นี่น้องบัว
นี่ครับติดถนน นี่ครับสายยางคนพ่อ อืม นี่นะครับ เสเบิ้งครับที่เดินมานะครับ นี่ครับ โอ้ใหญ่ครับใหญ่อันนี้ข้าวโพดหัวกะล่องบ่ครับ
ครับ
โอ้ข้าวโพดหัวกะล่องข้าวโพดพันธุ์หยังน้อนี่
พันข้าวเหนียวธรรมดาน่ะ
พันธุ์ อ๋อพันธุ์ข้าวเหนียวธรรมดา
ครับ
อืม โอ้นี่นี่นี่ระบบสายยางมันบ่ครับนี่
ระบบสายยาง
นี่บ่ใส่อิหยังสูบนี่
เครื่องเครื่องมันสิ้นละ
เครื่อง เครื่องอยู่ไสครับ
เครื่องเยอะแยะพุ่นแล้ว
โอ้อันยามสูบจังเอามานำจังซี่บ่
ครับ บ่ได้ติดตั้งไว้
โอ้ยางมันหายเนาะ เนี่ยสายยางครับสายยาง อืมโอ้ทางคุณปลูกมันแม่นบ่ครับ
มัน
ปลูกมัน อืม ปลูกมันปลูกมันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดินไปเลยครับเดิน ดูบรรยากาศแปลงนะครับ โอ้ คุณพ่อเห็ด อืมเห็ดมาโดนไปครับ
เฮ็ดมา หลายปีแล้ว
หลายปีแล้วเนาะ
ครับ
เดี๋ยวเดินไปพาไปนี่ก็ได้ครับ อืมครับ
เฮ็ดมาแต่นี่ก็มาถม สี่ปีห้าปีแล้ว
อืมสี่ปีห้าปีแล้ว
แล้ว ครับอยู่นี่
โอ้โหนี่ครับ เห็ดข่างย่างดีเนาะ อ๋อนี่บักทั่วเนาะมันมาท่านได้เป็นหน่วยเนาะ
บ่
บักทั่วจักมือนะเฮา
สี่สิบห้ามือเริ่มเป็นดอก
โอ้สี่สิบห้ามือเนาะ
ครับ
อืมเก็บผลผลิตเป็นดอกกันบ่ครับ
นี่มันก็ ครับ
อืมครับ นี่นะครับแปลงผักเฮา อันนี้กาไม้เลยเนาะกาไม้เนาะแปลงนี่เนาะ
อันนี้ปลูกไหมปลูกไหม
โอ้ปลูกไม้ปลูกไม้
หมู่นี่ปลูกก่อน
นี่ปลูกไม้
หมู่สุดท้ายนั่นปลูกที่หลัง
อันนี้ปลูกกว้างก็สิได้เก็บแล้วเนาะครับเนาะ
ครับ
แปลงนี้ก็สิได้เก็บแล้ว นี่ครับ
เริ่มเก็บมืออื่นนี่ละ
โอ้มืออื่นเริ่มเก็บเลย
ครับ ครบแล้ว
อืมนี่ครับ
อันนี้ผัก
อันนี้อย่างบักพริกบ่นี่
อีตูไทย
โอ้อีตัวไทย
นั่นบักพริกทั้งๆ
โอ้อีตัวไทย
ครับ เอ้ยตัวอันใบนางรัก ใบกะเพราอันนั้นนางรัก
อืม โอ้เป็นแปลงเลยตัวนี้
ครับ
โอ้เขาขายกำไรจักบาทดีครับนี่ขายจังไหนขายส่งบ่
ขายทรงคือกันหมดนั่นล่ะ
ขายส่งจังไหนบัดทีนี้ครับ จักบาท ขายแบบใด
จักขายอันใด
ขายสามกำสิบส่งเขาเขาก็ได้กินห้าบาท
โอ้สามกำสิบ โอ้
นั่นบักพริกทางพุ่น
โอ้บักพริกคุณ
พริกไปเก็บหน่วยหมดเมื่อเช้า <laughs>
โอ้ อันนี้เด้อันเฮาเฮาขายจังไดนี่ ผัก
อันนี้ก็กำคือกันละ
อืม
กำละสิบคือกันละ
กำละสิบ
ครับ
สองกำร้อย
สองกำร้อย
สองกำส่งเขา
โอ้
สิบคือเก่า
แม่ถอนหญ้าบ่ครับหรือว่าถอนเอา
อืม
นี่มันตายนี่ถอนเอาไปปลูกไหม
มาสาม
อืม
ไปสามัน
เอามาสาม
อันนี้คุณแม่เนาะคุณแม่หยังเนาะคุณแม่ชื่อหยังครับ ชื่อเหรียญหยังเนาะครับ
ให้นาง
แม่นางเนาะอ๋อเป็นเป็นเอ่อภรรยาของอันพ่อมุพ่อมูลแม่นบ่ครับ
แมน
โอ้เฮ็ดสองคนเลย
สองคน
โอ้เก่งครับเฮ็ดสองคน
เบิดบริษัทมีอยู่สองคน
หมดบริษัทมีสองคนเดี๋ยวผมสิ
<laughs> นั่นแหละ
มารับเอ่อมามาสมัครงานนำเด้อ <laughs> ผักงามครับผักงาม
มีสองคนแต่ว่ากินหลาย
กินหลายคน โอ้
ขายอันนี้ละเพื่อได้ส่งหลานเรียนเลย
อ๋อโอ้อันนี้ไม่ไม่เอามาข้างมันบ่นี่ครับ
ครับไม่มาเฮ็ดข้าง
อืมอันนี้ไม่เอามาแต่ไสตา
มาแต่ ทำเลมาแต่หน้าพุ่นน่ะ
โอ้
ปลูกยูคากับไปเทศข้ามบักทั่ว
โอ้ ไม่ยูคาเนาะ
ครับ
อืม นี่แหละครับบรรยากาศนะครับให้ดูเลย ครับ
พอได้ส่งหลานไปโรงเรียนไปซั่นละ
สวัสดีครับผมเป็นหลานครับหลานของคุณพ่อเพิ่น
อันนี้เพชรประพร เพชรประพรนะครับนี่ครับติดตามน้องเขาได้นะครับช่อง YouTube นะครับ เอ่อมามวล Channel นะครับ
เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้ว
เอาเปลี่ยนชื่อแล้วป่ะครับชื่ออะไรครับ
เป็นพลพร Channel ครับผม
โอ้เพชรพลพร Channel นะฮะ
เอาเลยเอาเลย
โอ
หลาน้กับหลานบ่เป็นหยังดอกเฮ็ดซอยเพิ่
<laughs>
ผมเป็นหลานเพิ่น
นว่าหั่น
ครับนี่ครับให้ดูแปลงนะ อืม นี่ครับนี่ครับครับ ครับผมคันมักคลิปนี้นะครับอ่าก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมให้ทัส ไทยบ้านน้ำนี้นะครับ อ่าสำหรับมื้อนี้นะครับก็ขอขอบคุณครับข้อมูลนะครับหลายๆนะครับผมขอบคุณครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับขอบคุณที่ให้ข้อมูลนะครับ อ่าสำหรับผู้คนที่ปลูกผักนะครับอ่าสำหรับสำหรับท่านใดที่อยากได้ผักนะครับก็ติดต่อข้อมูลได้นะครับ อยู่ อ่าอำเภอสุวรรณภูมินะครับจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับอยู่ในตัวอำเภอเมืองเลยนะครับผม อ่านะครับ ก็เดี๋ยวครับผมก็ฝากคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับก็สวัสดีครับ
สวัสดีครับ